ตรงไหนครับ อ๋อไป โอ้โหบ้านอย่างลึกทางอย่างลำบากอยู่ใครนี่
อยู่สองผัวเมีย
อ๋อ
คุณยายแกป่วยยายนั่งนั่นแหละยายไม่
ยายไม่ต้องลุกครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบิ๊กมาเยี่ยมคุณบิ๊กแล้วก็เฮียพล
สวัสดีครับ
อ่ะเอาเอาวางเอา
สวัสดีครับ
เอายาเอาของมานี่ อืม เอาของวางเอาของวางมา
หมดไหม
น้องเดช
มาเอา ก็เอานมเอาน้ำนะครับเอาไข่เอามาม่าเอาปลากระป๋อง มาฝากยาย นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็เอาใจมาฝากจริง
ครับผมสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ดีใจไหม
ดีใจไหมครับ
น่าจะดีใจ
ดีใจ
ดีใจไหม ดีใจเออกินข้าวยัง
กินตอนเช้าไปแล้วไหน
กินตอนเช้าไปแล้ว
ครับผม
อ๋อ
หวัดดีแบบไหน
คุณคุณยายป่วยเป็นอะไรครับ
ไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองครับ
อ๋อก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกปีแล้วครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าแปดห้าสิบเก้านะครับเกิดหนึ่งศูนย์ครับ
อืม
ครับผม
แต่ก็ยังทานอะไรได้อยู่ปกติ
ครับผม
ยังรู้เรื่อง
ฟันไม่เหลือฟันไม่เหลือ
อ๋อ
ไหน
ไหนไหนดูฟันหน่อย อ่าไม่เหลือ โอเค อยู่กันสองคน
สองสามสี่ห้าลูกมีหลายคนนะ
อ๋อ
ไปทำงานกันหมดแล้ว
ครอบครัวครับผม
โอเคก็ดีครับ
แต่อยู่สองตายาย
เพราะแล้วทางทางโอ้โหอย่างลำบากเลยแล้วเวลาออกกันไปออกกันไปยังไงนี่
ไปเว้นมานะครับเนี่ยหมดฝนหมดลมแล้วก็
ค่อยค่อยออกกัน อืมแล้วมี
ฝนตกน่าจะเป็นเลน
ครับเป็นเลนเป็นตมมีน้ำท่วมบ้างแต่ปีนี้ไม่ท่วม
อ๋อโอเค
ปกติท่วมเข้ามาในในบ้านเหรอครับ
แค่คอเนี่ยครับยืนตรงนี้
โอ้
รอ
ในบ้านเลยนะ
ครับผมนี่แค่นี้นะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยไปดึงกลับมาตัวโชคลาครับผม
อืม
ท่วมถึงนี่นะครับ
ท่วมถึงคอเลย
ครับผม
อ่ะแล้วไปอยู่ยังไงครับ
เออ
นู่นไปอยู่ศาลากลางครับ
อ๋ออพยพ
ครับอพยพครับแป๊บเดียวขึ้นบึ้ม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 
สมัยก่อนนะตอนนี้มันไม่ท่วมมาหลายปี
อ๋อโอเคดีแล้วดีแล้ว เอา เอาของมากินให้หมดนะ
ถ้าอย่างนี้ก็ ต้องพาออกไปหาหมอไปตรวจอะไรบ่อยๆไหม
ครับเมื่อวานเพิ่งไปมาครับหมอนัดวันที่ห้าครับ
อ๋อ
ไม่มายังไม่อ่านยาเลย
อืม
ได้เป็นกระสอบเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
วันที่หนึ่งนัดต่อก็วันที่หนึ่งเมษายนครับ
เออ
ได้มาโอ้โหอันยาเลยครับ
เออเอา
กินเป็นทอง
ค่อยๆดูแลรักษาไปครับ
โอ้ย
ครับ
เพียบเพียบ
เพียบ
เอาเอาโอเค
สามเดือนครับ
สู้ๆกันนะครับ
ครับ
อ่ะปล้นหน่อย เอาไหมเอาตังค์ไหม เอาไหมเอาไหม
เออรู้ตังค์เลยรู้ตังค์เลย
เอาไหม อ่าเออเอาเอาตังค์ไหม เอาเอาไหนเอาเอายกมือหน่อยเอายกมือเอายกมือเออ อ่ะเอาเอาไว้กินข้าวนะเอาไว้กินข้าวนะเอาไว้ดูแลตัวเองนะ
ครับผม
แล้วงวดนี้ซื้อเลขอะไรครับ
โอเค ซื้อไหม ซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ไหมลอตเตอรี่ซื้อไหมลอตเตอรี่
ซื้อหวยไหม
อ่าเอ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 า
อ้าว
อย่าไปซื้อหวยแล้วกินข้าวนะ
เออ รางวัลที่หนึ่งเลยนะ อ่าโอเค เออเอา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 โอเคอ่ะแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงนะครับ
จ้าทุก
บุญ
อ้าว
คนครับ
รักษา
โชคดีบุญรักษานะครับเทวดาคุ้มครองนะ
พี่หนุ่มเด้อขอบคุณขอบใจทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
ดูแลกันดีๆขอบคุณมากมากครับ
ไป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 
ครับ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
อ่ะ เรียบ